สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสุขสุขพอพอกับซ่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเลยเมื่อนี้พา เอฟ ซี ทุกๆท่านเขาเลาะป่าเนาะพี่น้องว่าสีได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องก็รอเบิ่งรอส้มน้ำหมอกก็เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวหายังก็บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย แทนลงมาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ลูกชายนอนกับพ่อยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ ให้พ่อสองพ่อลูกพากันเอากันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะอยู่นำกัน ก็เราเบิ่งเราส้มนะพี่น้องเนาะว่าสีได้หรือบ่ได้นะพี่น้อง ว่าสิเป็นแบบไรพี่น้องก็ตอนนี้ก็หอดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่า สีได้หรือบ่ได้ก็เราเบิ่งเราส้มนะพี่น้อง ลงมาเข้าป่านำหลังลงมา สามคน เราเบิ่งเราส้มนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสีได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง แมวแท่นน่ะคิดค่าไว้แล้วคือสิ บ่ส่งดอกพี่น้องเอ้ยอ้าว แมงแทนคือว่าในนั้นพี่น้องคือว่า อ้าวเราเบิ่งเราส้มนะพี่น้องแมงแทนบ่ได้ถือ เสียมลงมาเสียมบ่มีพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเขามาหอดปลาไปที่เรียบร้อยแล้ว เพาะแล้วพี่น้องแต่ว่าเป็นลำเก่าเขาพี่น้องเอ้ยสองดอกหนึ่ง อืมดอกบางอย่างนี่ ลำเก่าเขาพี่น้องเอ้ย มีแต่ตีน ลำเก่าเขาเก็บ พี่น้องจุ่มบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พี่น้อง เก็บลำเก่าเขาพี่น้องเลย น้องกับพ้น มันออกไงมาเลอะเลย มีดอ่อนอ่อนพวก พี่น้อง อีกรอบพี่น้องบ่ฮู้ว่าลำเก่าหรือใหม่พี่น้องเลย ก็เราเบิ่งเราส้มนะพี่น้องว่าลำเก่าหรือใหม่ บ่ฮู้ว่าลำเก่าหรือใหม่พี่น้อง โอ้ยมีก็ฮ้อนนอน พี่น้อง บ่ฮู้ว่าลำเก่าหรือใหม่ โอ้ยยังโคนแท้ อืมเห็ดยังเสียวอีกอยู่พี่น้อง มาคนเดียวพี่น้องเอ้ย ลูกชายนะอยู่เฮือนกับพ่อ หมูซ้ำนะจักนะพี่น้อง ที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยป๊าด เลาะจนเหงาพี่น้องเอ้ย ก็พอแล้วเศร้าพี่น้องเอ้ย ของพ่อน้องแทนนำ มื้อนี้ป้าให้อยู่กับพ่อเพิ่นมื้อนี้โอ้ย หาย ถุยาได้ไหมลูกล่ะ พ่อน้องแทนนะเพิ่นสิเฮ็ดงานนะพี่น้องพอดีเลยแม่น้องแทนก็สิได้ล้างเฮ็ดล้างหยังถาเอิ้นเพิ่นกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย มาแต่หาเฮ็ด ถุยาปะลุงนะแม่ลูกบ่ห้ามอยู่กับอีพ่อบ่
ดู
สบายดีพี่น้อง ขู่เทศพี่น้องเอ้ย เฮ้อ สบายดีอีกรอบแล้วพี่น้อง เฮ็ดเผิงพี่น้องเอ้ย เก็บลำเก่าเขาพอน้องแทนก็ได้ ใส่กระเพาน้องแทนได้จังพอได้อ๋อนี่พี่น้องเอ้ย พอน้องแทนเพิ่นไปหายังคืนนี่ก็นะเห็นแต่บ่เขาเก็บ มีแต่บอนเขาเก็บ แม่น้องแทนน่ะเก็บ ขนาดบ่มีไผเก็บนะดอก เห็ดปวกกำผ้าดอกเดียว พอแทนก็ได้แต่ดอกบานดอกอัน ถ้าออกบัวลายเลียรอนะบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยแมงแทน หล่าเอ้ยมาเด้อมาเด้อ อันนี้นะแม่ของแทนเก็บลำเก่าเขาพี่น้องเลย มาเก็บแน่นหน้าตัวเองพัด ดอกประมาณสิบกว่าดอกนี่แหละ ถ้าได้แบบนี้แบบนี้คือสิดีนะพี่น้อง อีพ่อเข้าห้องน้ำลูกอีพ่อเข้าห้องน้ำ เราเบิ่งแล้วส้มตอนแกงเนาะพี่น้องตอนกินน้ำ แกงเด้อพี่น้อง เราหม้อโพดพี่น้องเอ้ย หม้อกำลังโพด มีเห็ดละโงกนำ เห็ดปวกนำพี่น้องเอ้ย พูด พูด และไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องแกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย นอนกินมะเงาะอีพอ หาพันเครื่องมื่นน่ะได้อยู่สี่หน่วยพี่น้องเอ้ย กินกับพ่อใหญ่สองคนพี่น้อง
นั่นเฮ็ดมันกิน มันออกให้กินพอปานนั้นเห็ดปวก เป็นกระดอกมัน
แซ่บพี่น้องเอ้ย ลูกชายก็นอนใกล้ข้าคืนหาง อืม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 รีบนะลูก นอนเบิ่งโทรทัศน์พี่น้อง พอแค่เพิ่นบ่กิน เพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่ทันได้กินเพิ่นแต่ว่ารถตลาดน้อยมาบางครั้งเพิ่นซื้อจะเพิ่นซื้อหยังกิน พอแค่เพิ่นบ่อยากเอาปานใดดอกพี่น้องพอ เพิ่นแม่บ่มีเลือดบ่มีหยางเพิ่น นี่สิเหลือมพี่น้องตะเวนเมืองแทนป่านแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย หัวหยุ่งหัวยองอยู่ มื้อเช้า น้ำหมอกเต็มเร็วบดจนบ่เห็นอิหยังย่างลงไปตีห้า หมอก มาไม่ลูกหลานกินข้าว ส่วนแม่เมื่อบ่ายโมง
แล้ว
ห่วยเบิดแล้วก็เฮ็ดให้แม่เฮ็ดเอาได้ลูกล่ะ เบิดแล้วก็ใช้แม่เฮ็ดเอาได้มันเบิดเลย โลละ สามหมื่นพี่น้อง เพื่อๆกล้วยบุจัก
กินเนี้ย
เฮ็ดบ่
กินหน่อยเด้
หืม
กินหน่อยเด้
เฮ็ดหน่อย แค่นอน
กินหน่อยได้ไหมแล้ว
อืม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  เพิ่นเบิ่งหนังพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขึ้นกับ หาหกโมงเพิ่นกับ เบิ่งหนัง อืม จ้าพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ นั่งเบิ่งโทรทัศน์